สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Baifern Story นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ผาแต้มนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาในวันฝนตกพอดีนะคะ มาถึงฝนก็ตกเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าจะเที่ยวยังไงในวันฝนตกแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่คือจุดชมวิวนะคะ โอ้ยสวยมาก อากาศดีมาก เสียวด้วย อ้าว ว้าว โอเค ตอนนี้เราก็จะเข้าไป <laughs> เราก็จะเข้าไปดูภาพวาดโบราณนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกค่ะ เรายังไม่เคยมาครั้งแรก เราก็จะไปดู วันนี้ดีนะคะ โอเค ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว ถือว่าฟ้าฝนเป็นใจให้เรามาเที่ยว โอ้โห น่าสนุกมาก โอเค คนก็ไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ร้อนด้วย ไม่มีแดด เดี๋ยวไปดูกันเนาะ นี่นะคะ เป็นภาพวาดโบราณนะคะ โอเค เราเข้ามาไกลพอสมควร แต่ว่าดีที่วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ ก็เลยเดินชิลหน่อย ถ้าวันไหนอากาศร้อน แนะนำว่าทุกคนอย่ามาวันอากาศร้อนนะคะ ร้อนมากจริงๆ เหนื่อยมาก โอเค อันนี้คืออะไร ภาพเขียนสีกลุ่มที่2ผาแต้มนะคะ นี่ เป็นเหมือนเขาแต้มสี ก็จะเป็นภาพวาดนะคะ นี่นะคะ
นี่เขาให้ขึ้นไปถ่ายรูปเครื่องนี่ขึ้นไปตรงนี้เลย
ตอนนี้ก็มีที่ให้ขึ้นไปถ่ายรูปนะคะ โอเค ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย